สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับแล้วก็มาวิพูดคุยกันผลบอลเมื่อคืนนี้นะครับผมที่วิเคราะห์กันไปสี่คู่นะครับ ล้มไปหนึ่งนะครับแล้วก็มาสามนะครับผมแล้วก็มาดูคู่แรกที่ล้มไปนะครับระหว่างญี่ปุ่นกับคอสตาริกานะครับผมแล้วก็เป็นฝั่งที่คอสตาริกาชนะญี่ปุ่นไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม แล้วก็มาดูคู่ ของเมื่อคืนเบลเยียมกับ อ่าโมร็อกโกนะครับผมแล้วก็เป็นฝั่งโมร็อกโกนะครับที่ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผม แล้วก็มาดูคู่โครเอเชียกับแคนาดานะครับผมคู่นี้ถือว่า ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นฝั่งแคนาดาที่จะได้เปรียบนะครับผมเป็นฝั่งแคนาดาที่นำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นฝั่งโครเอเชียที่นำมายิงสี่ลูกรวดเลยครับผมเลยชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูของคู่สุดท้ายของเมื่อคืนนะครับผมสเปนกับเยอรมันนะครับผม แล้วก็มีดราม่านิดนึงนะครับเป็นฝั่งเยอรมันที่ยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็ ตัดเป็นลูกล้ำหน้านะครับผมแล้วก็เป็นฝั่งสเปนที่นำก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาเป็นที่เยอรมันตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็จบกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับผม แล้วก็มาพูดคุยกันบอลวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมห้า สี่คู่นะครับห้าโมงเย็นนะครับคู่แรกนะครับผม แคเมรูนเจอกับเซอร์เบียนะครับผมแล้วก็ทั้งคู่นี้แพ้กันมาทั้งคู่เลยนะครับผม ทั้งสองทีมต้องการแต้มสามแต้มกันทั้งคู่ผมมองว่าถ้า คู่นี้ใครชนะหรือแพ้ถือว่าชี้ชะตากันได้เลยนะครับผมแล้วก็ ฝั่งแคเมรูนก็ ยังพอไหวนะครับที่จะสู้เซอร์เบียที่จะที่จะสู้เซอร์เบียได้นะครับผมเพราะก็ไม่ประมาทเซอร์เบียเหมือนกันนะครับผมคู่นี้ผมขอเปิดไปให้แคเมรูนเล่นดีกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่สองเกาหลีใต้เจอกับกาน่านะครับ คู่นี้เกาหลี <coughs> ชนะมานะครับผมแล้วก็กาน่าแพ้มานะครับ แล้วก็เกมนี้ใครชนะก็จะขึ้นไปอยู่ที่ ที่สองของหัวตารางแล้วนะครับของกลุ่มนะครับผม ก็อยู่ที่วัดขุมกำลังนะครับยังเป็นกาน่าที่ยังได้เปรียบนิดๆนะครับผม แล้วก็ประมาทเกาหลีไม่ได้นะครับเพราะว่าทีมเอเชียมีลูกที่เด็ดอยู่แน่นอน แล้ว คู่นี้ผมขอเปิดไปให้ที่ฝั่งกาน่านะครับวิ่งสู้ฟัดแน่นอนวันนี้ แล้วก็มาดูคู่ที่สาม คู่บอลห้าทุ่มนะครับระหว่างบราซิลเจอกับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สนุกพอสมควรนะครับผมแล้วก็คู่นี้ผมมองว่าจะเป็นฝั่งบราซิลนะครับที่ยังตัวผู้เล่นยังจะพอได้เปรียบยังเป็นนักเตะที่ world class อยู่ แต่ว่าฝั่งสวิตก็ยังมีนักเตะตัวดีๆนะครับผมที่ยังเล่นอยู่ในลีกยุโรปนะครับ อย่างชาก้าที่ยังเล่นอยู่อาร์เซนอลนะครับตอนนี้นะครับเล่นกองกลางตัวรับนะครับ แล้วก็ถือว่านักเตะ สวิตเซอร์แลนด์ยังพอสู้ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่ายังจะเป็นบราซิลที่ยังได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้ผมขอให้เปิดไปที่บราซิลนะครับบราซิลชิลแน่นอนนะ แล้วก็มาดูคู่สุดท้ายคู่ไฮไลท์นะครับผมโปรตุเกสเจอกับอุรุกวัยนะครับผมคู่นี้โปรตุเกสชนะมานะครับแล้วก็อุรุกวัยเสมอกันมา ก็จะเป็นฝั่งที่โปรตุเกสมีสามแต้ม แล้วก็อุรุกวัยมีหนึ่งแต้มนะครับผม ทั้งคู่ยังมีนักเตะที่ยังฟอร์มเก่าพอสมควรนะครับผม ฝั่งโปรตุเกสนำทัพมาด้วย ซี อาร์ เซเว่น นะครับ แล้วก็อุรุกวัยครับขวัญใจคนเดิมนะครับผมหลุยส์ซัวเรสนะครับ แล้วก็ถ้าเกมนี้ อุรุกวัยชนะโปรตุเกสได้จะขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งของหัวตารางนะครับของกลุ่มนี้นะครับผม แล้วก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่านัดที่แล้วโปรตุเกสก็เกือบเสมอกับ กาน่ามาได้นะครับผมแล้วก็เฉือนกันไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเป็นผมมองว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่สนุกสูสีแน่นอนนะครับผม คู่นี้ผมขอเปิดไปให้ที่อุรุกวัยนะครับผมเล่นดีแน่นอนนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับผมฝากกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งแล้วก็มาเข้ามาพูดคุย อ่าเข้ามาพูดคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับผมรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ พี่มายบอลซิ่งขอฝากกดลิงก์ TikTok นะครับผมแล้วก็ Facebook YouTube นะครับผมแล้วก็ขอขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับผมขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ